สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับ Money PS เกี่ยวกับการหาเงินฟรีไปด้วยกันนะครับ และในวันนี้เราจะมาทำการถอนเงินจากในของตัวแอปพลิเคชัน HiSee นะฮะที่ผมได้ทำการรีวิวไปนั่นในของคลิปนี้เราจะมาทำการถอนนะครับว่าตัวแอปเนี่ยมันจ่ายเงินไวหรือจ่ายช้าหรือต้องรอประมาณกี่วันนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำการถอนให้ทุกคนมาดูกันนะว่าผมมีเงินอยู่ประมาณเท่าไหร่และถอนเข้ามาจะ มียอดเงินเพิ่มมาไหมนะฮะก็เราไปในของตัวแอป HiSee กันเลยนะฮะ กดเข้ามาได้เลยในของตัวแอป HiSee นะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่เคยถอนเนาะหรือว่าถอนไปแล้วนะครับ เข้าไม่เข้ายังไงก็แนะนำกันได้แชร์กันได้นะครับ ว่าในของตัวแอปนี้จ่ายจริงหรือเปล่าและใครหลาย ๆ คนมาเจอนะครับ จะได้มั่นใจว่าในของตัวแอปนี้จ่ายเขาจะได้ทำนะฮะโอเคเนาะ และอย่าลืมทิ้งรหัสแนะนำของทุกคนเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ในของตัวแอป HiSee นี้นะฮะ มากันเลยนะฮะเราก็มาทำการถอนกันเลยนะ ส่วนการสมัครต่างๆ ผมก็ทำเอาไว้ให้หมดแล้วการโหลดแอปพลิเคชัน การสมัครต่างๆ ก็ทำเอาไว้ให้หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการถอนเงินกันนะฮะ ก็กดไปตรงที่ในของโบนัสก็ได้ หรือจะเป็นหน้าของฉันก็ได้นะ กดมาตรงที่โบนัสแล้วก็มันจะมีคำว่าถอนนะฮะให้เราทำการกดเข้าไปได้เลยนะฮะ กดเข้าไปเนี่ย ก็จะเห็นการถอนเงินนะ ก็จะมีถอนสำหรับมือใหม่นะ ถอนขั้นแรกอันนี้ผมคิดว่าน่าจะมีแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็คือ สิบ บาทนะฮะ มือใหม่นะฮะ ใช้เหรียญอยู่ประมาณ แปดหมื่น เหรียญแล้วก็ หนึ่งร้อย เพชร ประมาณ ตีมาแล้วได้ สิบ บาท ส่วนการถอนขั้นต่อไปนะก็จะอยู่ขั้นต่ำอยู่ที่ สามสิบ บาทและ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ และ ห้าร้อย บาทนะครับ สูงสุดก็ถอนได้ ห้าร้อย นะ สามสิบถึงห้าร้อย นะฮะ หนึ่งร้อย ไม่มีนะฮะ ก็ตอนนี้ผมสามารถทำการถอน สิบ บาทได้ละ เดี๋ยวผมจะมาทำการถอนให้ทุกคนดูว่าในของตัวแอป HiSee นี้จ่าย จริงเหมือนที่เขารีวิวกันหรือเปล่านะฮะ มา แล้วก็การถอนถอนเงินยังไงกันบ้างนะ กดเข้าไปได้เลยนะครับปุ๊บ กดเลือกเข้าไปเนี่ย สิบ บาทเนี่ยกดเข้าไปปุ๊บ นี่ส่วน สามสิบ บาทนี่เพชรผมยังไม่พอนะฮะ กดเข้าไปนะ ใช้เพชรค่อนข้างเยอะหาเพชรค่อนข้างยากนะในของตัวแอปนี้ผมพูดตรงๆเลยว่าหาเพชรค่อนข้างยากนะฮะ กดไปตรงที่ถอนเลยนะฮะ ปุ๊บนะ พอเสร็จแล้วเนาะก็จะขึ้นมา ของว่า True Money บัญชีนะ กรุณากรอกบัญชี True Money นะฮะ ตรงนี้แสดงว่าให้เราทำการใส่เบอร์โทร True Money Wallet เพื่อเป็นช่องทางในการรับเงิน อย่างเช่นเบอร์โทร True Money Wallet ของเราเบอร์อะไร ศูนย์ แปด หรือจะเป็น ศูนย์ เก้า ศูนย์ หก อะไรนี้เราก็ใส่ไปเลยนะครับ สิบ ตัวก็กด ส่งเข้าไปได้เลยนะ เสร็จแล้วก็กดส่งเข้าไปได้เลยนะครับ ส่วนคำแนะนำในการถอนเงินของเขาก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับ มีทั้งหมดประมาณ หก ข้อนะฮะ ก็ลองอ่านกันได้นะ ตามที่ผมบอกไว้นะ การแนะนำในการถอนของเขาก็คือนี่ครับ มันก็จะมีหัวข้อหลักๆก็คืออ่าสิบบาทนี่ถอนได้ครั้งเดียวนะครับ แล้วก็หลังจากที่เราทำการถอนเงินแล้ว เราต้องรอประมาณสามวันนะฮะ และเราสามารถผูกบัญชีได้แค่บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ จะไม่สามารถทำการคืนเงินได้นะครับ ถ้าเราทำการถอนไปแล้วนะฮะ ในของตัวแอป HiSee นี้นะ เดี๋ยวเราไปทำการถอนกันเลย ใส่เบอร์และกดส่งเข้าไปได้เลยนะครับ ใส่เบอร์ <laughs> แล้วก็กดส่งไปที่เรียบร้อยนะฮะ หน้าตาของมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับว่าถอนเงินสิบบาทนะฮะ วันที่ สิบสี่ เดือนเจ็ด ปี สองพันยี่สิบสอง เวลา สิบนาฬิกาสิบหกนาทีนะฮะ ยอดถอนสะสมก็ถือว่ายังไม่ได้ถอน อันนี้เป็นการถอนครั้งแรกของผมเหมือนกัน อ่า สถานะกำลังถอนนะ แสดงว่ามันยังไม่จ่ายเงินนะฮะ ก็ต้องรอนะ เขาบอกว่ารอประมาณสามวันนะ ในของตัวแอป HiSee นี้ที่เขาเขียนระบุเอาไว้ที่ผมบอกตรงเมื่อกี้เลยนะครับ ก็กดกลับเข้าไปได้เลยนะฮะ พอเราทำการกดกลับเข้ามานะฮะ ในของรายการสิบบาทก็จะหายไปแล้วนะ เขาบอกว่าเราถอนได้แค่ครั้งเดียวนะ ไม่สามารถถอนครั้งที่สองได้ในของสิบบาทนะ ต่อไปก็จะถอนได้แค่ขั้นต่ำสามสิบบาทนะ แต่ใช้เพชรค่อนข้างเยอะนะฮะ ถือว่าเหรียญในการแลกเงินเรามีเยอะไหมก็มี แต่ว่าเพชรเรามีไหมไม่มีนะฮะ มันได้เยอะ อ่า มันได้น้อยนะเพชร ส่วนประวัติในการถอนเงินของเรานะฮะ ก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เลยนะฮะ อยู่ตรงนี้ กดเข้าไปดูกันได้นะ นี่ฮะ ประวัติการถอนเงินนะ สิบบาท ก็ต้องรอกันก่อนนะว่าในของตัวแอปนี้เขาจ่ายหรือเปล่านะฮะ ผมก็ได้ทำการนั่งรอสักพักหนึ่งแล้วนะฮะ เรารอประมาณ สิบ นาทีหรือว่า ห้า นาทีนี้ได้นะฮะ ในของตัวแอปนี้ก็ยังไม่จ่ายเงินนะ ก็ตามที่เขาระบุเอาไว้นะครับ ว่ารอประมาณ สาม วันนะฮะ ตรงนี้นะฮะ สาม วัน อ่ะ เดี๋ยวเรารอ สาม วันดูก่อนว่าในของตัวแอปนี้เขาจ่ายมาตอนไหนนะ แล้วก็จ่ายเงินหรือไม่จ่ายเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีนึงและต่อจากนี้ไปเลยนะครับเงินเข้าแล้วนะครับ สิบ บาทจากในของตัวแอปที่เราได้ทำการถอนไปก็คือแอป HiSee นะฮะ นี่คือนี่ครับ สิบ บาทนะที่ผมได้ถอนไปเมื่อกี้เนาะ เดี๋ยวเราไปดูในของตัวแอปพลิเคชันกันเลยนะฮะ เข้ามาแล้วมาตรงที่โบนัสการถอน นี่ไม่ใช่มาที่เมนูโบนัสนะฮะ ไปที่การถอนเงินของเรากัน เดี๋ยวเรามาดูในของประวัติการถอนกันนะครับ มาเลยกดเข้าไปเหมือนเมนูทุกทุกอย่างเหมือนเดิมเลยนะฮะ นี่เลยนะ สถานะถือว่าถอนสำเร็จแล้วก็ถือว่าเป็นแอปนี้ที่จ่ายจริงด้วยนะครับ ที่ผมถอนไปนะฮะ ก็เป็นในของวันที่ สิบสี่ นะ เดือน เจ็ด เวลา สิบนาฬิกาสิบหก นาทีเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในของ True Money Wallet กันนะครับ ว่าเราได้รับเงินเข้ามาในของวันที่เท่าไหร่กันนะฮะ จำนวนเงินถอนสะสมก็คือ สิบ บาท คืออันนี้คือเราถอนไปแล้วและเราได้รับเงินนะในของยอดถอนสะสมนะฮะ โอเคเนาะ อ่ะเราไปในของ True Money Wallet กันเลยดีกว่านะครับ วิธีในการถอนเงินในของตัวแอป HiSee ก็มีเพียงแค่นี้ถอนง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไรมากมายและยังจ่ายเงินด้วยนะครับ เข้ามาในของ True Money Wallet แล้วนะฮะ ถือว่ายอดเงินของเรานะครับ มีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็ได้เพิ่มมาอีก สิบ บาทเนาะ ก็กลายเป็นแล้วนะ ห้าพันสองร้อยสิบสอง บาทนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรายการที่เราได้ทำการได้รับเงินมา สิบ บาทที่ถอนไปเลย ได้รับมาแล้วเข้าในของ True Money Wallet แล้วนะฮะ ได้รับมาวันที่ สิบสี่ นะฮะ เวลา สิบนาฬิกาเนาะ สี่สิบเอ็ด นาทีนะฮะ ก็ใช้เวลาในการถอน คือผมถอนวันนี้ผมได้รับวันนี้นะ แต่ว่าในของคลิปนี้ก็จะใช้เวลาในการลงก็จะประมาณ สอง วันคลิปนี้ถึงจะลงไปนะฮะ ก็ถือว่าที่เราถอนไปอ่ะผมรอแค่วันเดียวนะ คือผมถอนในวันนี้ผมได้รับเงินวันนี้เลยนะครับ ผมไม่ได้รอถึงขนาดที่ว่า สองวัน สาม วันนะ แต่เขามีให้เรารอนะว่าถ้าไม่เข้าให้เรารอภายใน หนึ่งถึงสาม วันนะ ถ้าไม่เข้านะครับ ตามนั้นนะฮะ ถือว่าในของตัวแอป HiSee นี้ก็ถือก็จ่ายเงินนะ ใครที่สนใจมาทำด้วยกันก็มาทำด้วยกันได้ ลิงก์ในการโหลดแอปพลิเคชันอยู่ใต้คลิปและไปโหลดใน Play Store ได้เลย รหัสแนะนำต่างๆนะครับ ผมทิ้งเอาไว้ให้แล้ว ใครมีของเพื่อนใส่ของเพื่อนก่อน ใครที่มีรหัสแนะนำของตัวเองทิ้งเอาไว้ในของช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ไว้รอข้อมูลข่าวสารใหม่ๆจาก Money PS ด้วยแล้วกันนะครับ เมนูในการทำงานต่างๆก็ไปดูกันได้นะ ในของขั้นตอนการสมัครด้วยนะครับ ยังไงก็ไว้เจอในการคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย